อย่าพวงคืออะไรล่ะ
เออ
เอาน้ำกินไหม
ว้าว มาเลิศมาก
กินซ้ำสิเป็นมาอื่น แซ่น้ำล้าง
น้องงุ่น
มือบักไง
แคบหมูตะกร้าแตกมากตอนนี้ เอาดีๆ
อืม
เอาดีๆ <coughs> อย่าพูดเล่นนะ อ๋อเจ้า
คนอื่นบอกว่า แบบ เอากินมือซะ นอนมาก
ว้าตะกร้าตะกร้าไหม
เอามือไหม แอนนี่ไหม มือแอนนี่ก็มัน
อืด ไม่จ่ายกันหรือเปล่า
มูโจไหม
ทำไม
มันจะบ่ไหลมากันบอก ปักมูโจไหม มูโจไหม มันอยู่ไหนมากันนั่นในมือเนี่ย แต่ละมือแต่ละเล่นไหม
ป้าตะกร้าพี่บิ๊กดู ดูดู
บ่ตื่นเต้น เพราะกูเป็นลูกพญานาคมืออยู่
จ้า สั่งแล้วค่ะสั่ง
เพราะว่า
ค่ะ
กูตื่นใช่ไหมกูตื่นเต้นว่ากูจะทอดทันไหมเนี่ยพรุ่งนี้ ตื่นเต้นกันนั้นคือถอดท่านป่ะเนี่ย ครับ เสียบแห้งพี่น้อง อร่อยมาก
ตอนนี้เขาไลฟ์สดจีบกันอยู่ว่าสัน
จีบโลดบักกันโลด
นักอายลายวัง สีฟ้า
บอดอกว่าสันหมูโจเข้าเวน
มีความรักได้ แต่อย่าให้กระทบงานใครก็ช่าง
เอ๊ะเราน้
เพราะงานท่านสำคัญที่สุด
ำเย็นเนี่ย
จริง
ตายละ ทำไงดี
ๆวันใดที่งานฉันมัน กระทบจากความรักเธอน่ะ เธอจะโดนดี ใครก็ช่างพูดพื้นฉันอีก
อ๋อ
ทำงานกับฉันอย่าว่าพื้นฉันนะ
เหยียบสัว
เออ
อะไร
รู้สึกก็บอกว่า
มึงนั่นแหละตัวดีสับสองคนแรก
ฉันสับสนเรื่องจริงจ้า
จะสออะไรอ่ะอยากรู้
คนนี้เป็นแฟนบอสนะ
ว้าย
คนนี้เป็นผัวบอสนะ
ไล่ไป
คนนี้เป็นเมียบอสนะ มึงพูดอีกสิ
อุ้ย
เออ
เฮ้ย
กูจะจัดการมึงแล้วแหละวันนี้
กูไม่รู้พยานนะ
ฉันรู้นะ
บดเลย
อย่าเป็นคนกินบนเรือนที่บนหลังคา
ตายแต่ละ
อืม
แอบพูดพื้นเจ้านาย ถ้าพูดความจริงจะน้อมรับ แต่ถ้าเกิดพูดไม่จริงจะโดนดี กินส้มตำต่อ
เห็นแต่ในหนังไหมเห็นหรอก
เมื่ออะไรตัวดี มาสับซอกกูก้อนม่วน
อืม
แผนก หลังบ้าน
เนี่ย
หลังบ้านที่แท้จริง นะจ๊ะทีเดียว
อย่าไปหาบอกลือพื้นหัวหน้าเด้อ
เพื่อสิได้ยินมาดู
คนละยินเด้อ
วัดอีเมีย
บริษัทโตเกียวนี่ละ มันบอกพื้นข่อย
คือเองมันถูกเสมอ
มันว่า คนหนีผัวบอสนะมึง มึงอย่าไปไกลได้ผัวเขาได้ป่ะสั่น กูจะตบปากมึงนี่แล้ว เอ้ากูก็สวน กูว่ากูจะมาสวน
เมื่อนี้วันพาบ่ วันพาบ่จ้า
มัน
เป็นสมัยอยุธยาตอนนี้
นี่ต้องว่า มันมาเป็นคนดีวะดู
ถ้ารู้ตัวว่าพูดน่ะเข้ามาหาบอส
ว้าย
บอสจะให้อภัย
ระวังมือนะเอง
นี่ให้โอกาสใช่ไหมอันนี้
ให้อภัยเพราะบอสก็รักทุกคนอยู่แต่ว่าต้องเติบโตแล้วต้องเรียนรู้ว่าการพูดเรื่องคนอื่นน่ะ
ระวัง นี่รอ
ถ้ารู้ว่าตัวเองพูดเข้ามาหาบอสแล้วเข้าบอกโทษบอส
จะลืมไม่ได้
อันนี้บอสจะพูดผ่านสื่อ บอสจะพูดว่าเป็นใครแต่ว่า ไม่มีก็แล้วไปเนาะก็จบไปแต่ถ้าเกิดมันมีถ้าเรื่องนี้ไปถึงหูคนที่พูดก็รีบเข้ามาหาบอสเธอรีบมาแก้ไขเธอมันจบ
มีค่ะ
ไม่มีหรอกอาจจะเป็นข่าวลือ
โอ้ยบอกวันนี้
ข่าวลือแบบมีคลิปเสียงบ่
มากูป่านนะ
ว้าย
โอ้ย
ว้ายมีคลิปเสียงเหรอ
เออ
เอามา
ตายละ
ถ้ารู้ว่าตัวเองเป็นคนพูดอะเข้ามาหาบอสเข้ามาแต่งขันหาดอกมาบายสีผ้าเบาดอกผ้าบาเด้อเนี่ย ประเจิดประเจ้อ ประเจิดประเจ้อคนนั้นคนนี้เป็นแฟนบอส ไปเว่ากันจุบจิบจุบจิบจุบจิบ
มันไม่น่ารัก
เขามีคลิปเสียง
เอามา
อย่า
เขามีคลิปเสียง แคบหมู199 บาท
เจ๊เกียวมัน
กินอยู่บอลกินละ
เขามีคลิปเสียง
บอสเสด็จป่าเสน่ห์จัดการ
หาเงินน้ำเพลินจะบอกเพื่อนเพื่อนเด้อล่ะไม่แมนเลย
อาจจะพูดเล่นแต่มันก็ไม่น่ารัก
บ่ได้
อืมฉันไม่ได้เบา
ขนาดมึงมีผัวแล้วคนกูเคยบอกเลย
ฉันหมายคุณฟัง หนูไม่ได้สอบสอบพี่เลยนะหนูสอบสอบคนอื่นแล้วคนอื่นก็มาบอกพี่
สู้นี่ ใบเดี๋ยวไปจะคน
อีตกขา
เว่าให้เฮ้าเมีย กูกับลูกพญาหน้ามือนะเว้ย
อืม
พูดอย่างนี้ได้ใคร
อืม
บอกโกรธบอกโคตรบอกกูบอกเคียงหรอกแต่ว่าขอมาเบากันเด้ออะไรอันใดบอกไปแล้วกันมาแก่เด้อ
เป็นแบบ
มาแก่เอาเพราะว่าหูแล้วผู้ใดเบา
ของก่อน
มีคลิปเสียงพร้อมมีหลักฐานพร้อม เหตุงานนะเพื่อนนี่บอกเพื่อนเพื่อนนี่มาใส่ไหลเพื่อนได้หลังมันบ่ขึ้นเด้ บ่ขึ้นบ่เกินเด้ เขาบอกคือเขาอะไรออกได้นี่
ถ้าวันหนึ่งวันพลาดเป็นคนอื่นได้ยินขึ้นมาเนี่ยนะว่า
เอาได้ยินไม่ได้ยินไม่ว่าแต่ว่า มันไม่ใช่ความจริง
ก็ได้ยินกับเราไง
ต้องบอก
มันไม่ใช่ความจริง เขาเป็นผัวบอสอะไรมันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่นะลูก เขาเป็นเมียบอสอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่คนไหน พูดทำไม ข่าวมันหลุดออกมาแล้ว บอสได้ยินแล้วเขาก็มีคลิปเสียงมาให้ฟังเลยเป็นเสียงเลยล่ะ ผิดอาเสียงเลย ถ้ารู้ตัวเจ้าของบอกออกมา เขามาหาบอส เขามาขอขามาดอกลาโทษ ดีบ่ดีกะมาเบาสักก่อนเด้อ อันนี้ไม่ได้พูดตลกอันนี้พูดจริง
ตอบอยากรู้ทำงานระบาดนี่เต็มเลย
อันนี้พูดจริง อย่ามาสามหาวสิบหาว
เจอกันที่ช่องมาเดี่ยวพรุ่งนี้ค่ะ
อย่ามาก้าวราว อะไรนะ
คนที่อยากรู้
ท้องมาตะกร้าวะ
เออเจอกันที่ช่องมาเดี่ยวพรุ่งนี้ค่ะ
อย่ามาสิบหาวสามหาวปฏิโทมาบอกพื้นเฮา อีโกกีกระซูนเหรอเว้ย
กันละ
อีโกกีกระโทมาเหรอเว้ย
ก็หนูอยู่กับมันนั่นแหละตอนนั้นน่ะ
เจอกันช่องมาเดียววันดี
อีโกกีกระซูนขึ้นวืดๆแล้วไปบ้าน อย่ามาระวังคนนี้ไว้นะไว้ใจไม่ได้อย่างสั้น
พี่วีก็เลยศูนย์ทักมาหาหนูวันนี้เว้ย ศูนย์แบบข้างมันไม่ว่าแต่เต็มแค่นี้
อีโกกีขึ้นดู
เราอยู่ด้วยกันเฮาอยู่ใส่
ก็หนูอยู่ด้วยเราอยู่บนรถ
อีโกขึ้นดูว่ามีคนนี้บอกเรื่อง
แล้วเราของเราอยู่ด้วยกัน
ก็เราอยู่ด้วยกันสามคน
ว่าไปทัวร์ ไม่อันเป็นมูลอันเท็จ
แต่ยูเสื้อไอบีกระทำว่ากูศูนย์ <laughs> บัดนี้
ผมขอโทษเด้อที่ว่าบอสรูปหล่อโพด
อืม
ว่าพนักงานแฟนเฮาบอกเขาเสียหาย เฮ้ย เดี๋ยวก็ไม่มีใครมาคบเราอีกหรอกไม่มีใครมาจีบเราหรอก
อืม
บ่โกรธดอกแต่ว่าอยากให้มาบอกกันว่ามันบ่แม่นเด้อล่ะให้มันเป็นผู้ใหญ่มันเติบโตไปงานหม้องอื่นไปหาบ่เพื่อนคนหนาบ่ได้เด้ แฮงเขามีคลิปเสียงเขามีอัน รูปภาพมีวิดีโอนี่
ไม่กินแล้วก็เรามา
มันจะลำบาก
ตำบักหุ่ง
แซ่บเสีย
มา
มันจะลำบากเด้ เอาฟินเดียมาขายในเรื่องห้อง
เลิศ
ขายทั้งแคบหมูทั้งฟินเดียพี่น้องขายทั้งแคบหมูทั้งฟินเดียอันนี้ร้อย
แล้วก็บอกไปน้ำคนจังสีบ่ลง
เก้าเก้า
แล้วก็บอกไปน้ำคนสีบ่ลง
199
ศูนย์ศูนย์อีกจริงวันนี้มัน <laughs> ศูนย์แบบตอนนี้
กูงงมากบอกพื้นกูงงมาก บอกพื้นมาว่าคนในโลกบริษัทบอกพื้นกูศูนย์แล้ว
อันนี้รถ
สูงมาจับหัวบอกพื้นกูนะ
เอาฟ้าประแดกมาใส่เอาฟ้าประแดกมาในมันสิขวด
กูร้องเพลงผู้เดียวเดี๋ยวสูจิยากนะ
เอาฟ้าประแดกมาเนี่ยเอาแบบสิความเช็ด
เรียนรู้วิธีบอกปืนทำไม
แม่มันก็จะรู้ว่าได้มันนั่นนี่แม่มันเปิด
บอกพื้นคนน่ะหยอกซื้อ บอกพื้นคนน่ะอย่ามีคลิปเสียงบอกมันสลาดตัวเวลาบอกพื้นคนน่ะ กูคาดว่าน่ะสู้จิยากนะ
นี่ยังมันขวดไม่รู้
มือเนี่ยคือกัน FC ศิลปินคือ FC แฟนคลับศิลปินคือกัน
รถรถรถ
เอากูล่างระบัดเนี่ยกูเป็นมือ
ตอนนี้คือแบบยัง
ผู้ดีก็ดี ดี
พูดอีกอะไร
ผู้ดีก็ดีดี ผู้ดีก็หลายผู้ดีก็เป็นมือเป็นแซมแมนล้านแต่ว่าผู้ปวงกับมีหลาย ว่าดูเจ้าของเลือดหลายเสียงดีหลาย
ราคันเหรอ
คันเจ้า
แล้วเบื้องกูว่าปั่นผู้ใดสิงูจังหัวปอดทุกอหัน
คันเจ้าอาจจะดู
ขันจะว่าเจ้าดีคอยนี่สิไปวาย ยาจิบาดูของเลือดหลาย
ทุกคนหาสิ่ง
FC มีศิลปินมี20คนนักร้องมี20คนในค่าย
อืม
แต่ละคนเขาก็ว่าลูกเขาเลิศ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องคิดว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราสิ แล้วเบอร์บักชิ้นจังตั้งแต่เปิดค่ายมาเลยดอกมือหลังอันงานละเพลงมันก็คือจม เขาแฮงมาตะข่ายเปิดหมดตัวเขาคือเคยจมไม่เคยว่า FC เขาคือเคยว่าชินจังร้องอีก
น่าไม่เคยน่ารัก
บอกอัน แต่ได้เปิดใครมาดีลองเต็มเพลงไปสะดอก
เครื่องเพลง
ไม่จะหลอกกับหมูไม่จะหลอกกับหมู
คู่ชินจังร้องเครื่องเพลงเขาก็ไม่เคยจม
เอามาต่อกันดิมันครบเพลงไป
เขาบอกว่าเห็นไหมหมอดูทักถูกกว่าสักนะแต่ว่า
ถ้าอุ้ยถูกอีหลีคนลูกแห้ง
อืม
เออว่ะ
เอาอย่าบอกว่าจะป่วยของจะล่ะ บอ เด็กไม่เป็นไรศิลปินไม่ได้เป็นอะไรนะพูดก่อนว่าเด็กเราไม่เป็นอะไรแต่ FC เนี่ยแหละพยายามจะปั่นประสาท ฉันต้องเอิญผู้ปกครองมาบอกหมดเลยทุกคนบัดนี้ประชุมผู้ปกครองต้องกลุ่มเดี๋ยวนี้ วันที่อะไร เพื่อขาสั่งโอ้
หางมือให้ได้ก่อนจ้ะ
19กุมภาประชุมผู้ปกครองทุกฝ่ายศิลปินทุกฝ่าย ปรับทัศนคติทุกคนก่อนที่มันจะเอิกกระเหลือไปมากกว่านี้เพราะไม่รู้ว่าหลังบ้าน FC ปั่นหัวผู้ปกครองไหม
ปานอยู่
กูต้องปรับทัศนคติแล้วแต่ว่าผู้ดีก็ดีเด้อ
เบิ่งอยู่
ผู้ดีก็ดี FC เขาดีหมดผู้ปกครองก็ดีเลิศ แต่ฉันเป็นห่วงว่า แนวทางความคิดมันจะเป็นคนละทาง อย่ามาดูของเลิศเพราะคนที่เสียงดีกว่าโตเกียวมิวสิกมันเยอะเราอย่ามั่นเพราะเราไม่ใช่ลูกศิษย์เราไม่ใช่ลูกศิษย์สายหลวงปู่มั่น
ประชุม
เราเป็นลูกศิษย์ หลวงปู่อะไร
หลวงปู่ยัง
หลวงปู่หลวง เขาจะไปอยู่อันเพื่อนดีๆเก็บไว้
อีหยังไอบีก็ไม่ต้องขอหลวงปู่หลวงปู่หลวงปู่
หลวงปู่มั่นเพื่อนเก็บไว้เพื่อนศักดิ์สิทธิ์แล้วเขาหลวงปู่ปวงเขาตรงนี่
แต่ดีนะคุยกับพ่อแม่เขา
อย่ามั่นใจว่าลูกเองเลิศเพราะคนเสียงดีกว่าโตเกียวมิวสิกมันเยอะ
อืม
เกิดไม่ขืนสู้มือแหวมากกับเสียงดีกับมี่ แต่พูดอยู่เนี่ยเด็กเรามันดีนะโตเกียวมันเลิศนะ
หาขวบ หลวงปู่ไรมัน
หลวงปู่อะไรครับวะ
โตเกียวมันเลิศนะ FC ศิลปินโตเกียวมันเลิศแต่บางที กลัวหลงผิด พี่ลงกลุ่มพี่อยู่ในกลุ่มผู้ปกครองไหม
ไม่ได้อยู่
เดี๋ยวอย่าลืมเตือนบอส19 กุมภาประชุมผู้ปกครองทุกฝ่าย
เราซ้อมพอดี
พร้อมปรับทัศนคติใหม่ทุกชนิด
19 เหรอ
และปรับบุคลิกด้วยพร้อมกัน ฟินเดน1หลอดเท่าไหร่ปกติ
ปกติ250ค่ะ
1หลอด250
วันนี้เหลือ
ถ้าซื้อวันนี้ล่ะ
วันนี้เดี๋ยวอีก
วันนี้เอา
ให้อีกไหมเพราะวานที่คนไม่ทันเยอะเลย
ให้อีกค่ะ
เออใช่
เมื่อวานเอาตะกร้าลงเร็วเกินเมื่อวานอ่ะ
ก็เอาเร็วลงเร็ว
คนกดไม่ทันเมื่อวานอ่ะ เดี๋ยววันนี้ให้อีกนะคะทุกคน
ฉันรักหมดทุกคนนะศิลปินโตเกียวแต่ฉันรักให้ถูกทางรักลูกให้ถูกอย่ารักลูกให้ผิด
19 19นี่บอก
แล้ว
รักวัวให้ผูกแล้วเพื่อน
ที่ลงละคร
ทักมาอะไรมาตำหนิติเตียนคุณเป็นใคร ทักมาต่ำนี้เฮาอันนั้นอันนี้เป็นยังขึ้นได้ลองหน่อยลองหน่อย โว้ยเบิ่งพื้นเนี่ยเขาได้ลองเพลงเดี๋ยวเขาก็บ่จมเนาะ แดนเซอร์แต่ฉันยังตัดบ่ให้ลองเพลงจากเพลงกับมี่เขาก็บ่จม ใช่ไหม ทุกอย่างเขามีการวางแผนแล้วเขาตกลงกันแล้ว
ใช่
ก่อนที่เขาจะขึ้นเวทีก้าวน่ะถึงแม้ไม่ตกลงคุณก็มีสิทธิ์มาตำหนิหรือว่ามาว่าให้เราได้ อย่ามาตำหนิสิตำหนิกับตีเตียนเป็นคนละอย่าง ถูกไหม อันนี้มาบอกไปทั่วทิพย์ทั่วแดนก้าวก่ายงานบริหารของฉันมันไม่ได้เพราะคุณจะทำให้ศิลปินคุณดูไม่ดีภายในสายตาคนทั่วไป
มันเอาแต่หู้เจ้าของโพด
เมียน เอาแต่ผู้เจ้าของพูด แบบนี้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 ขีดเส้นแบบนี้มันไม่ได้ เจ้าลองมาเป็นเจ้าคนได้คนคุณยังขวายไปเป็นบอสหรือยังขวายนี่อุ้ยร้อยพ่อพันแม่ร้อยพ่อพัน FC แล้วก็ร้อยพ่อพันนิสัย
ถ้าผู้ใดทักมาเนี่ยพี่น้องเอ้ย
แต่ค่อยไม่เก็บมาคิดเพราะอะไรค่อยเอาเป็นกลางไว้ก่อนเอา balance พอดีพองามไว้ก่อน ลอง2 ชั่วโมงนักลองคนไปเบิด
มันก็ได้ลองเพลงเนาะ
นี่แหละเหตุผลเป็นอย่างที่ต้องเลือกศิลปินไป นี่แหละเหตุผลหนึ่ง เนาะอย่าทำให้ศิลปินตัวเองดูหม่นหมองและเข้ากับเพื่อนยาก อย่า เขาเรียกว่าอะไรอย่าเยอะอย่าเยอะอย่างก็อย่ายิง
อย่าเฮิม
อย่าเห่อเหิมอย่าเห่อทะเยอทะยานอย่าคิดต้องการ
นี่ล่ะทำตัวเป็นหัวเรือใหญ่ดีอันนี้เลย
ทำตัวเป็นหัวเรือใหญ่ คนที่ดังก็เรายังมี
เนื้อเพลงนี่มันอันนี้เลย
คนที่ดีก็เรายังเกลือ
ก็ดีนะคะ
อย่าคิดว่าตนเลิศล้ำ ยังอีก
อยากสมน้ำหน้าคนเจอ บอก
เบ้าด้วยการเบ้าด้วยมีเหตุมีผล ทุกคนคือโตเกียวมิวสิกทุกคนคือศิลปินพร้อมเพรียงกัน
คอมเมนต์บอกว่าศิลปินก็ต้องดึงสติตัวเองด้วยประมาณไปนะ FC
ไม่ศิลปินบอกศิลปินบางอย่างดอกศิลปินน่ารักอยู่
นี่ศิลปินก็น่ารักทุกคน
ลูกเต้าดาวดากโตเกียวเนี่ยเลิศอยู่
ไอ FC นี่ทักมากนะ
โตเกียวเขาเลิศอยู่ ศิลปินโตเกียวเนี่ยพูดง่ายอยู่อันนี้ไม่ได้พูดถึงศิลปินเด้อพูดถึงแฟนคลับ คันเครียดกับซอยบ่ได้เพราะว่าคันบ่ห้ามตัวนี้มันสิล่ามปามไปเยอะเพราะค่ายเราก็ลูกพญานาหมื่นอยู่คนดูเยอะอยู่
ถ้าปล่อยไปก็คือต้องตามใจทุกคน
ใช่
วาย
ตามใจทุกคนผู้นี้สิร้องเพลงนี้ผู้นี้สิฟังเพลงนี้ ฉันกะว่าฉันตามใจ FC คักอยู่ผมกับปั๊บเปลี่ยนตาม FC คอมเมนต์เข้ามาอยู่แต่ไม่ใช่ทุกเรื่อง คนละสงสารศิลปินไม่ยังดอกศิลปินจะดังสีดังพลอยเพราะมีคนปวงปวงแบบนี้ นะ1 หลอดเท่าไหร่พี่เว้ยวันนี้ให้185ไหม
185ค่ะ โปรเดิม
มา
ย้ำโปรเดิมค่ะ
ยาสีฟันฟินเดน แปรงแล้วกลิ่นปากเราหอมสดชื่น ยาสีฟันฟินเดนพี่น้อง1 หลอดจาก250เหลือเพียงแค่185 บาท
185 บาทค่ะ
185 บาทผู้ดีเพราะกับขอบคุณหลาย FC คนดีๆก็มีเยอะนะไม่ได้ว่านะ แต่คนที่
นี่พูดถึงบางคน
ป่วงมาลายป่วงก็มีเยอะ เราต้องเบรกไว้ก่อนไม่งั้นอ่ะโอ้ มันเอาคืนยาก อ่ะผมขอรีวิวคนที่ใช้ยาสีฟันฟินเดนหน่อยสิว่าใครเคยใช้ยาสีฟันผมบ้าง อุ๊ยของหนูบ้าง ใครเคยใช้ยาสีฟันฟินเดนบ้าง คือหนึ่งใครมีปัญหาเรื่องฟันเหลืองเนาะมีคราบชากาแฟฟันเหลืองมีกลิ่นปากลมหายใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ลมหายใจเหม็น ตื่นขึ้นมาน้ำลายบูดตื่นขึ้นมา ต่อให้แปรงฟัน